ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรักอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่ครัวคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ดังไฟครับพี่น้องกำลังดังไฟครับพี่น้องเอ้ยครับ มาติดตามกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ว่าเช่นยังสู้กินเด้อครับพี่น้องครับติดตามติดตามครับมื้อนี้ มีเมนูแซ่บๆมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับเมนูอีสานบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับติดตามติดตามเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่ครับเชฟพ่อมันกำลังล้างไก่พอดีพี่น้องเอ้ยครับมาติดตามกันครับมื้อนี้เอาเชฟพ่อครับมื้อนี้เฮ็ดหยังสู้กินครับพี่น้องเฮา
สวัสดีครับ วันนี้ ย่างไก่ครับ
สูตรอีสาน
ครับย่างไก่สูตรอีสานบ้านๆเฮานี่แหละครับ
ตัวก็มี
เอาแบบเครื่องปรุงง่ายๆเฮานี่แหละครับ
ครับเอาติดตามติดตามครับพี่น้องครับเนี่ย
กินเที่ยงพอดีครับนี่
เมนูเที่ยงครับอาหารเที่ยงพี่น้องครับ
หอมๆครับ
โอ้ติดตามกันครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับ ไก่ใส่ เอ่อไก่ใส่กิโลเนี่ยครับพี่น้อง
กระเทียมนะครับเด้อ
นี่ครับเบิ้งน้ำเชฟตัวนี้ครับเนี่ยครับผงนัวครับใส่ได้แซ่บหลายพี่น้องครับ
ผงนัวครับผงนัว คำนวณนะครับคำนวณ
ทำรสดีครับพี่น้องครับ โอ้รสดีเป็นก้อนครับ
ความชื้น
สูตรไปสูตรมันเด้อครับพี่น้องครับนะครับอันนี้คือสูตรช่องอีสานมันฮอดใจเกินร้อยครับพี่น้องครับนะครับ ขันมากเอาไปเฮ็ดตามเด้อครับพี่น้องเฮ็ดตามได้ครับ โอเคกินหลายเที่ยแล้วครับพี่น้องก็แซ่บเลยครับพี่น้องครับ บ่ผ่านจักเที่ยครับ กินแต่ข้าวเดียวหมดพี่น้องเอ้ย เอาติดตามติดตามครับผม
ใช่ครับ หอมหอม มันยังขึ้นดังนะพี่น้องพริกไทย อ๋อ
ทางช่องอีสานบ้านเฮานี่สิเน้นเครื่องเลยพี่น้องครับนักเครื่องเลยพี่น้องครับ
ตามจักหน่อยครับ อ่าเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับคนให้มันเข้ากันละมักไว้ประมาณ เอ่อสิบถึงสิบห้านาทีเด้อครับพี่น้องครับจังเอาไปย่างครับพี่น้องนะครับเชฟเพิ่นลูบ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 มันเข้ากันครับพี่น้อง ใส่มือเลยครับมือล้างสะอาดแล้วครับพี่น้อง เชฟบ้านนอกครับพี่น้องแบบนี้นะครับ เฮ็ดกินเองครับ รับรองสะอาดล้านเปอร์เซ็นต์ครับกับแซ่บล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับ ครับพริกทั้งสองด้านครับพี่น้อง นี่มาลูบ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 ครับพี่น้องเครื่อง เอาจะเอามาติดตามในช่วงย่างกันเลยครับพี่น้องครับนี่เอาละครับพี่น้องครับย่างแล้วครับนี่ครับเชฟพรครับ พรกรุงโซ่ครับพี่น้อง
มามาครับมา
สดๆครับพี่น้องครับบรรยากาศครับพี่น้องคือเก่าแล้วครับมันนี้จุกพวกคือเก่าครับมันนี้
หาเวลาว่างยากครับพี่น้องอยู่นี่ช่วงนี้
ช่วงหนาให้หนาหน้าครับพี่น้อง
โอ้
เอาวันนี้ง่ายหรอกครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปใส่เบ็ดครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับผมเชฟตุ๊กครับตุ๊กนาเสียครับพี่น้องครับโอ้ย
เอาเบิ่งเมนูมัน
ติดตามติดตามเด้อครับพี่น้องนี่ครับเอาลงย่างแล้วครับบัดนี้มาจะมากินกันเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับวันนี้ครับเชฟเราผงนัวมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับโอ้ยนี่ครับ นี่ครับวันนี้ครับเชฟเรา
ย่างไก่
โอ้
ย่างไก่สมุนไพร
<laughs> โอ้ย มื้อนี้ครับบ่แซ่บไปหาหมอยังครับเชฟมื้อนี้
หมอหันเด้อ
อ๋อเชฟรออัน
หมอหันจะใส่ครับ
อันท่าท่าท่าเพิ่นเลยครับ
โอ้ เอาครับพี่น้องครับนี่ครับ เชฟรอมาหอดแล้วครับมื้อนี้ มาย่างไก่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับจะมากินน้ำมันครับย่างไก่กับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ แซ่บๆครับมื้อนี้ ติดตามติดตามครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่ครับโอ้ยพริกมากเลยพี่น้องหอมหอมหอม มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำมันครับนี่ครับมื้อนี้
บ้านบ้านคือถึงเลข มาบ้านหอด
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับมื้อนี้ย่างไก่ครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งบ่ได้ตำครับพี่น้องครับติดตามติดตามครับผม เอาพี่น้องครับบัดนี้เอาครับมาพอครับพอดกรุงโซ่ครับ
อ่ามาแล้วครับมา ครับครับเหลืองแล้วครับบ้านนี้ใกล้สุกแล้วครับนี่ ประมาณใกล้สุกแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ โอ้เหลืองเป็นได้กินครับพี่น้อง นี่แหละครับชีวิตบ้านๆครับ หาเวลาว่างยากครับ เอาซะมีละ
หนาให้หนาหน้าพี่น้องเอ้ยครับผม
แอนครับนะให้นะนะ
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันครับ
อันนาหนูก็จะพาไปยิงหนูแล้วครับทางนี้
เอาพี่น้องครับบัดนี้ครับหลังจากเขาย่างกันเรียบร้อยแล้วก็มาพอกับเชฟพรกรุงโซ่คือพี่น้องครับ
ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งพี่น้อง
ใช่ยังครับเนี่ย
โอ้ของเผ็ดครับ
อืม
ของเผ็ดของแดงครับ รสจัดเลยมื้อนี้ ตำบักหุ่งตำบักเผ็ดบ่แซ่บครับพี่น้อง มามาครับ
พอดกรุงโซ่เด้อครับพี่น้องครับเนี่ยครับยังโสดอยู่ครับช่วงนี้ครับพี่น้องครับ
อ่าช่วงนี้สดครับ เบิ่งได้จากการตำบักหุ่งอันบักพริกโลดครับ
พริกสามเสียงสองครับพี่น้องครับมันนี่สูตรเพิ่น ตายเบ้าเรื่องครับเผ็ดตายเบ้าเรื่อง
อ่ะ จังบอกกระเด็นครับ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องครับนี่ครับอัน มากินน้ำกันครับโอ้ยพริกแม่จะแซ่บอะไรจะมานะ สดๆกันเลยครับพี่น้องครับยกขั้วคือเก่าครับมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ยครับอีสานมันเฮาใจเกินร้อยครับมื้อนี้ ฟ้อนกรุงโซ่มื้อนี้ เป็นหัวตะว่างครับพี่น้องครับเพิ่นพลาดไปหลายคลิปครับแต่ว่าก็ มาคือเก่าครับ ทีมงานเฮายังเหนียวแน่นครับพี่น้อง
พลาดบ่ได้ครับพลาดบ่ได้
เพราะว่าเชฟพรเพิ่นสิมักไปภาคสนามครับไปหาปูหาปลากินอยู่ตามป่ากลางดงครับพี่น้อง มักแน่นอนครับ
โอ้บักกอกหอมๆเลยครับนี่พี่น้อง
ใช่ครับเบิ่งกันนะเอาสู้พี่น้องเบิ่งกันนะ
กอกหอมๆ
ประกอบสุกแล้วครับพี่น้องตัวนี้
โอ้ กอกสุกเลยครับนี่
โอ้บ้านเฮาประกอบ
หอมเป็นอะไรครับนี่
ครับบ้านเฮาประกอบสุกแล้วพี่น้องครับบ้านนี้แม่งสุดยอดครับบ้านนี้
โอ้หอม
นี่ครับพี่น้องเบิ่งสดๆกันเลยครับ
กันบ่ใส่บักกอกนี่โอ้บ่แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
นี่ครับนี่ปักกี้เคีย
มะเขือเขือ
เครือเทศครับพี่น้องเครือเทศเครือเทศเครือเทศ นี่ครับหลักสูตรตำบักหุ่งกับบ่มีหยังมากมายหรอกครับพี่น้องคือ อ่า คนอื่นตำเหรอครับพี่น้องคล้ายๆกันครับแต่ว่าสิมีหลักสูตรที่ว่าไอ้พิเศษพิเศษ แน่ครับแล้วแต่ของช่องครับพี่น้อง
วันนี้บ่มีปูดองครับมื้อนี้
ผู้ดองมันเมิดบ่ครับนี่
ปูดองเบิดครับน้ำน้ำ
มันแห้งมันแรงเนาะ
น้ำไหลครับน้ำไหลเอาปูก็ได้ครับ
แห้งมันแรงพี่น้องเอ้ยครับปูดองกับเมิด บ่มีขายครับ เอา
เอาบักนาวเลยครับบักนาวพี่น้อง
เอาใส่บักเน่าครับพี่น้อง
โอ้
สูตรไปสูตรมันเด้อพี่น้องครับ
เออ หอมเหรอครับบัดนี้
มามาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
ขาดบ่ได้ครับนี่
ว่าจะหันยี่ห้อมาเออนั่นแหละผงนัวผงนัวพี่น้องครับผงนัวผงนัว
โอ้
ยี่ห้อยังก็ได้ดอกครับพี่น้องผงนัว
เออ
ตำบักหุ่งนี่บ่ใส่ผงนัวนี่บ่แซ่บครับผมบอกเลยครับ ปลาแดกครับปลาร้าพี่น้องปลาแดกบ้านเฮานี่แหละครับ
อืม
นี่ครับพี่น้องน้ำปลาน้ำปลา โอ้ยครับมันเป็นระบบไอ้จวกครับพี่น้องครับ <laughs> เอา น้ำตาลเล็กน้อยครับพี่น้องครับ
น้ำตาลนิดหน่อยครับ
พ่อเป็นกระแสครับพ่อให้รสชาติมัน มีความ กลมกลืนครับพี่น้อง นี่ครับเสร็จลงไปแล้วครับ มาบกหุงหนึ่งมัดเลยครับพี่น้องเสร็จ เอาครับ ขายยังเจ๊พ่อน ขาตะพี่บ่อ่าเออโอเคโอเค เอาครับถ้าให้พี่น้องเบิ้งหน้าตาอันเคฟจังหน่อยครับแซ่บบ่แซ่บครับมื้อนี้ เชฟ
สิหวานหรือสิเข้มครับ
อันนี้หนาจะน้อยนี่หนาจะน้อยเนี่ยโอ้
สิสิหวานหรือสิเข้มครับมื้อนี้
สิเสียบสินัวตอนนั้นสิหวานสิเข้มอย่างนี้นะเว้
ตักแล้วฮะเตียนหน้าตาเข้มหวานแน่นะครับโอ้ย
ย <laughs> ตายซื่อๆเอ้ามาได้พี่น้องเอ้ยบ่ม่วงฮอกมันกันสินะครับ พี่น้องเบิ่งลงครับบัดนี้เบ้ยเบิ่งความแซ่บความนัวครับบัดนี้หอมเป็นตะนายเลยพี่น้องบัดนี้
โอ้บัก บักกอกนี่หอมมาดี โอ
บักกอก
้
ไอ้ทางหนองฮีนะครับเด้อตำบลดอกอึ่งพี่น้องนี่หอมหอมนี่พี่น้องครับ บ่อยากพากเลยพี่น้องแซ่บผักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยหอมเถอะเชฟ
หอมครับหอมหอมหอม
เชฟพรพี่น้องเอ้ยไปได้เชฟพรโอ้บ้านยกขึ้นมันสูงกันเลยเชฟพร เด็กเข้าใจว่า ตำบักหุ่งพี่น้องโอ้ยมาเริ่มมากินกันพี่น้องครับเดี๋ยวครับเส้นบักกอกหอมๆเนี่ยเอาเอาเอาซิมมากันนะ สุดยอดครับพี่น้องมันนี้
โอ้
เป็นไงครับ
สุดยอดเลยครับมึง
บ่แซ่บไปหาหมอยัง
เผ็ดตายบ่เลี้ยงบ่แซ่บไปหาหมอหันโอ้ยหมอหันก็ตายแล้วบาดนี้ไหนบาด ไปหาหมออะไรนะบาดครับพี่น้อง
หมอศักดาอยู่ในเมืองเด้อเมืองร้อยเอ็ดครับหมอศักดา
แม่นบ่ โอ้ หมอหันก็ตายก่อนแล้วบาดนี้ครับ
เอาเทเลยครับเทเลยครับบัดเทเลยครับบัด
มามาครับโอ้ ปิ้งไก่ก็หอมครับปิ้งไก่อยู่ข้างนอกก็หอมครับหอมกลุ่มทีบเลยครับนี่
เอ้ ยพี่น้อง เบิ้งเลยพี่น้องครับ แซ่บบ่แซ่บเบิ้งเอาโลดนกขึ้นมาจะจะ ถ้าพี่ไงก็แบบกันนะเอ้ยพี่น้องไอ้มันสุดยอดแห้งครับ หอมบักกอกครับพี่น้องโอ้ยสิว่าจังได๋เอาแซ่บแซ่บแซ่บเอาพี่น้องครับจะมาติดตามในช่วงกินนะครับบัดนี้ ให้เชฟพ่อมันตักอันนี้ออกให้เรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ยมากินกันนะครับบัดนี้ ให้เชฟเราะผงนัวเพิ่นซิมมาครับว่า นัวหรือว่าแซ่บบ่ครับพี่น้องครับ
ใส่ตำหุงกันหน่อยเนาะ
เป็นไงครับโอ้สุดยอดเลยว่ะ
สุดยอดครับ มาทาน
ไก่เป็นไงครับไก่เอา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 ไก่ที่ขิงกันนะเชฟเรา
เจ้า
ครับบ่แซ่บไปหาหมอได้ครับ
ไปหาหมอหันจะโซท่อน
ขาดบ่บาดบ่ได้จุด
จุดทูบดอกเดียวหอดเพิ่นเล่นบ่
ฮอดฮอดเลย
เอาบัดนี้ครับบัดนี้ เอาครับพี่น้องมาตามต่อครับ กับเชฟพร กรุงโซ่เฮาครับเชฟใหญ่ประจำช่องเฮาครับนี่ครับครับเชฟตุตุกนาเสียก ตุกนาเสียกได้ครับพี่น้องครับนี่
มาครับมา จิ้มแล้วครับบัดนี้ อืม
ตำบักหุ่งผ่านป่ะ
ครับครับครับ
เอาไก่ห้องมาเนี่ยเอาไก่ห้องมา
โอ้จับจับจับ
ลองไก่ไปขึ้นกันนะครับบัดนี้ไก่ขึ้นหนึ่ง ผมว่ามันเสียบอันนี้แล้ว
อืม
เอามองได้เสียบเอา
เออ
ไปโดนดัก
พี่แหละมองมันเสียบ เอ้า
โอ้ยมันเอาพี่น้องเลย
เอา เอาครับกินข้าวเที่ยงครับพี่น้องโอ้แซ่บครับมื้อนี้ครับ
ครับผมเอ้ยครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ
แซ่บครับมื้อนี้
สำหรับที่ ท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับที่มาติดตามช่องอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยครับมื้อนี้ครับได้โปรดกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับพี่น้องครับเพื่อพี่น้องสิบ่พลาดในคลิปต่อๆไปครับคลิปเด็ดๆครับคลิปแซ่บๆนะครับพี่น้องครับ ต่อไปเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม